อืม ครับผม ครับมันมืดคือบริพักได้ผ่อนครับพี่น้องครับโอ้ย จักยังเป็นยัง ไป มาเบิ่งครับได้ข่าว แจ้งมาว่า บ่ไหวแล้วว่าซั่น จะขอเจอผมเป็นหน้าผมเป็นครั้งสุดท้าย ลงไป วน วนนี่นี่นี่ วนขวา ซาซา ซาซาซา อืม จอด อืมโอ้ยเนาะ สภาพกลับมาสู่ นี่เนาะ ไป ถือดีๆจับนิ่งๆท้ายเลยนะ ลงมา
ออกมาโรงพยาบาลได้
หืม
นี่ฮะ
มา
มาจากสุรินทร์
มาได้ใส่เกาะ
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์
มาจากกรุงเทพค่ะมันสุดมาโน่นสุรินทร์ขึ้นหนึ่ง โอ้
ใกล้ๆดิ
โอ้
ไปอยู่ใส่ยังไงวะเฮ้อมึงคือ เมื่อนั้นเดือนหนีออกจากโรงพยาบาลอีกเป็นยังขึ้นหนีออกจากโรงพยาบาลกูไปส่งโรงพยาบาล
เขา
ฮะ
สิใส่สายยางไง
ฮะ
สิใส่สายยางผม
มึงนี่
ผมมาใส่สายยาง
กูเป็นห่วงเป็นใยกันหนีออกจากโรงพยาบาลทุกเทือตลอด ลูกขึ้นนั่งนี่ลูกได้วะ
หลังดอครับ
ฮะ
หลังดอ
หลังดอ
ครับ
ให้เอ่อเป็นยังไงนี่ต้องหนีออกจากโรงพยาบาลมาบ่หนีเรื่องไหน
บ่ครับ
ฮะ
บ่
มึงสิไปใส่
โอ้ครับ
ฮะ
โอ้
บ่ฮู้บ่มีหม่องไปแล้ว
ครับ โอ้ย
โอ้ยเนาะ ชีวิตคน
มาวันนี้
รอบนั้นมึงจำได้ว่ากลัวมึงไปอยู่ทงหน้าแล้วกลัวมาส่งโรงพยาบาลแล้วมึงก็หนีออกจากโรงพยาบาล
ครับ
ขอบคุณมากนะพี่ที่ส่ง ขอบคุณมาก มันมานอนตั้งแต่เมื่อไหร่นี่
หลายหลายมือแล้วครับ
ฮะ
หลายมือ
มึงมานอนอยู่นี่จักมือแล้ว
สี่
สี่มือ
ครับ
เออคุณบอกไปอยู่โรงพยาบาล
แล้วก็ไปโรงพยาบาล
ฮะ
สุรินทร์ ไปโรงพยาบาลไปกรุงเทพ
ไปโรงพยาบาลสุรินทร์
โรงพยาบาลกลางครับ เขาก็ รักษาให้บัตรให้ ออกมา มาแล้วขี่รถไฟมา ก็สุด เข้าโรงพยาบาลสุรินทร์ ออกมา
เอาจังไหนดีให้อ้ายซอยจังเหลือซอยเหลือแบบไหน เขาไปนอนโรงพยาบาลบ่
บ่ครับ
บ่ละเสียจังไหนสิอยู่จังไหนกินจังไหนนอนจังไหน กล้องมาถ่ายหนามันไกลๆเนี่ยให้พี่น้องเขาได้เห็นหนามันต่ำมั่งดูครับพี่น้อง เบิดสภาพเลย สุดท้ายก็กลับมาตายฆ่าจอนนี่มือปราบอีก
ครับ
ให้กูเฮ็ดจังไหนล่ะที่นี่ กูพร้อมสิซอยเหลือมึงได้มึงให้กูเฮ็ดจังไหนกูกับเบิดปัญญา
ผมก็คิดว่า
ไป ไปโรงพยาบาลก่อนบ่อันดับแรก
โอ้
ฮะ
ไว้โรงพยาบาลก็บ่ใส่สายยาง
ย่านสายยาง
แม่น
ระวังย่านสายยางกับย่านตายมึงที่ย่านหยัง
อายผมบ่ย้านครับ
ตายบ่ย่าน
ทรมาน
ย่านทรมาน
แม่น
นอนจังสี่บ่บ่ทรมานแม่นบ่
ก็ นอนได้อยู่จ้ะ โอ้ย
มันมีทางหนทางเดียวที่ชีวิตมึงจะรอดคือมึงต้องกลับสู่ ทางการแพทย์
มัน
กลับลงสู่โรงพยาบาล ไปบ่รอบนี้ไปบ่หรือบ่ไป
บ่ไป
บ่ไป บ่ไปมึงสิอยู่จังไหนกินจังไหน สิอยู่จังไหนแบบไหน
ว่าผมถามหาอ้ายล่ะ
ฮะ
จังว่าผมถามหาอ้ายล่ะโอเคยังบ่ได้ล่ะ
อันนี้ก่อนนะ
จังว่าผมถามหาอ้ายนั่นล่ะ
จังมาถามหาอ้ายก็เลยบ่ฮู้ว่าเสียจังไหนแล้ว
ครับ ครับ
แกบอกว่าแกจะมาลาแกไม่ไหวแล้วจะมาลาอ้ายว่า
โอ้
ไม่ไหวแล้ว
อ้ายบอกผมไปกันทาง ผมนี่หมอบอกว่าโรคไป
เออมึงลองลุกเบิ้งลุกลุกนั่งขึ้นลุกนั่งดิลุกลุกขึ้น เอาลุกเบิ้งลุกได้ปะ
หลังมันเนาะอ้าย
ลองเบิ้งลองเบิ้งดอสิดอสำไหนลุกเบิ้ง เอาลุกนั่งเบิ้ง
ปวดหลัง
พี่จับมันลุกนั่งดิ
ปวดหลัง มามา
กินยา
อ๋อนั่งดี
นั่งไหนวะลองนั่งเบิ้ง
เพิ่นเอายามาลามาให้กิน
เอาจังไหนดีล่ะฮะ
ให้ผมรอมือตายก็ได้
ล่อมือตาย
ครับ
สิตายอยู่ไสล่ะสิตายอยู่ตลาดนี่บ่หรือสิตายอยู่เฮือนกูหรือสิไปตายอยู่วัดหรือสิตายโรงพยาบาล
ตายอยู่นำอ้าย
ฮะ
ตายอยู่นำอ้าย
ตายอยู่น้ำไม้
ให้อ้ายเว้า
ตายอยู่น้ำไม้ไปตายไสดีล่ะเฮ้า กูอยากให้มึงไปตายกันตายโรงพยาบาลซะตายฆ่าหมอซะเนาะ
บ่
ไปรักษาซะเนาะ
บ่ครับ
บ่ไปรักษา โอ้ย มึงมานอนนี่อยู่นี่จักมืออะไรนี่
มื้อนี้มันก็มา
พึ่งมาหอดแม่นบ่
ครับ
มาจากสุรินทร์บ่
มาจากสุรินทร์
มึงมารถหยังเนี่ยมาจากสุรินทร์นี่
รถไฟครับ
มารถไฟ
จะ
มึงขึ้นมามึงขึ้นมาหอด มึงนั่งไหวร่างกายขึ้นไปทัวร์ทีบแต่ล่าสุดเขาบอกว่าเห็นมึงอยู่อุดรธานีพุ่นน่ะ
จะไปหาแม่เพิ่นบ่อยู่
สุดท้ายก็เลยต้องกลับมาพิบูลมังสาหารเนาะ
จ้า
ประสงค์กลับมารอบนี้เพื่อจะ
ไปไอ้หามอง ไอ้บ่มึงอยู่
หามองให้เอาไงดีล่ะชีวิต
เอาไปพักฟื้นก่อน
ไปนอนโรงพยาบาลก่อนดีวะ
บ่ครับ อันนี้ผมก็บ่ไป
เอาไอ้ไอ้ถามเงยหน้าดิคุยกับไอ้ ขันบนนอนโรงพยาบาลมึงนอนอยู่หมองไหนหมองเรื่องนี่สภาพร่างกายมึงต้องการยาต้องการหมอบ่
ต้องการครับ
ฮะ
ต้องการ
ต้องการหยัง
ต้องการยา
ต้องการยาก็ต้องไปโรงพยาบาลไงมึงสิบ่ไปโรงพยาบาลได้ยังไง
ครั้งนี้โอ้ยยังโง่
ฮะ
ขังผมไว้ขังผมไว้ใส่ได้ยา
มึงนี่ดื้ออีหลีเว้ยเป็นตะถือบักฟ้าแถววะ กูห่วงชีวิตมึงได้นี่หูป่ะนี่
ครับ
เออ ไปหาหมอทางเดียวที่มึงจะรอดคือต้องไปหาหมอ
ดีใจแล้วล่ะครับที่เห็นไอ้
หรือมึงจะไหนมึงจะไปนอนอยู่ตรงหน้าวะ ไปนอนอยู่ตรงหน้าเนาะ เอาซะเนาะ
ยันลูกน้อง
ฮะ
ไอ้รังเกียจ
กูบ่รังเกียจมึงดอกมึงน้องกู สิตายกูก็สิเบิ่งมึงเอง เข้าใจบ่ พี่โทรหนึ่งหกหกเก้าให้หน่อยหรือโทรกู้ชีพให้หน่อยเดี๋ยวเอาไปนอนทุ่งนาไปผมไป เอาประสงค์มึงคือมึงสิบ่ไปนอนโรงพยาบาลเนาะ แต่ขันบ่ไหวจึงไปโรงพยาบาลเนาะ อ่าเอาตามนั่น โทรโทรเข้า
หกเก้า
หนึ่งหกเก้าบอกว่ารับผู้ป่วยหนึ่งราย เอาสี่ก่อนบ่ไปหาหมอโรงพยาบาลก่อนบ่ ฮะ
ไปไป
เวลา ครับหกเก้าครับมีผู้ป่วยอยู่หน้าโลตัสนะครับเดี๋ยวจะคุยกับ คุยคุย
ฮัลโหลครับ รับผู้ป่วยนะครับอาการไม่ไหวหนึ่งรายครับ ป่วยหนักครับ
หน้าโลตัส
อ่าอาการทรุดหนักเลยลุกไม่ไหว ไม่หมดสติครับแต่ต้องการอ่า อยู่หน้าโลตัสอ่าอยู่คิวรถพิบูลมังสาหารเลย คิวรถคิวรถ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ ตำบลพิบูลครับ ครับ ชายครับชายครับ นายตั้มนามสกุลวังดูครับ ใช่ครับ อายุสามสิบหกปี
สามสิบเก้า
โรคประจำตัวก็คือ มันโรคเยอะแยะไปหมดครับ อ่ามีครับมีครับมี ครับ อ่าอ่าขอใช้ความเร็วด่วนนะก่อนว่าจะสิ้นลมหายใจ ครับครับครับ เอาอองสิ เดี๋ยวมึงไปนอนตรงหน้ากูก่อนเหรอ เออมึงกินข้าวมายัง
นี่อยู่ครับ
เฮ้ยกินข้าวแล้วยังมียากินบ่
นี่ครับ
ฮะ
นี่
กูเมื่อยมึงดื้อมึนชิบหายไปแต่ถือบักฟ้าพะโลบ่ห่วงชีวิตเจ้าของ เลาะไปทั่วทีบทั่วแดนกูเอาเขาโรงพยาบาลแปดเที่ยวนี้ทุกตั้งแปดเที่ยว มึงนี่ สุดท้ายกันยากกู กูบ่ถิ่มมึงดอกกูหักมึงเข้าใจบ่แต่มึงอะบ่หักเจ้าของ บ่จักคว่ำ เวียกกูก็แห้งหลายอยู่งานกูก็แห้งหลายอยู่
ฮัลโหลครับ
เอ่อปูสาแตงมานอนมองห้องสืบสวนเด้อ เฮ้ยหาศาสตร์มาปูเอาหมอนมาหนึ่งใบแตงห้องมานอนอยู่มองห้องสืบสวนอ่ะมองด้านหลังอ่ะสตูดิโออ่ะเดี๋ยวเอา รถกู้ชีพจะเอาบอกตั้มมั่งดูไปนอนหัน
โอเคครับ
รู้เรื่องนะ
รู้เรื่องครับ
โอเค ไปไปนอนอยู่หน้ากู เข้าใจปะ บ่ไหวก็แจ้งกู สัญญาลูกผู้ชายกูบ่ถิ่มมึงในเมื่อมึงดื้อเองกูประสงค์กูประสงค์ต้องการให้มึงไปโรงพยาบาลแต่มึงไม่ไปโรงพยาบาลแต่กูก็ไม่ทิ้ง กูไม่ทิ้งมึง นะเข้าใจบ่กูบ่ปล่อย มึงไปนอนอยู่ตรงหน้ากู เออตามนั่นแหละ กู ลุกยางไหนวะลองลุกดิ ลุกไหนวะลุกยางไหนวะ
นั่นมันอย่าง
ฮะ
นั่นไหนกัน
อ่ะครับพี่น้องนี่คือตั้มวังดูครับ สุดท้ายก็ได้กลับมา แผ่นดินบ้านเกิดผมพิบูลมังสาหารอุบลราชธานีหนีผมไปเมื่อนั้นหนีออกจากโรงพยาบาลทั้งๆที่ความห่วงใยของอ้ายบ่อยากให้ไป เล่ร่อนพเนจรอยากให้รักษาตัวให้หาย สุดท้ายก็ล่าสุดชาวบ้านพลเมืองดีแจ้งมาว่ามานอนอยู่ศาลาริมทางขี่รถว่าประสงค์ต้องการเจอจอนนี่ก่อนจะหมดลมหายใจผมอยากเวียกเสร็จภารกิจเยอะแยะมากมายก็ต้องตีรถมาหานะครับก็คุยแล้วตามข้อมูลที่คุยกันประสงค์ไม่ไปโรงพยาบาลนะครับอ่ามันบ่เป็นหยังมันบ่ไปสร้างมันแต่ผมกับบ่ถิ่มมันไว้ข้างทาง เพื่อเป็นภาระของสังคมเป็นภาระของชุมชน ผมก็จะเอากลับไปไว้ทงหน้าผม สิไปเบิ่งแย่งไปเกลือเอาคือไก่คือหมูนี่คือหมานี่แหละอะในเมื่อมันบ่หักเจ้าของมันกะแต่ผมก็ยังห่วงใยมันเลี้ยงเอาบุญเอาบุญเอาท่านครับอ่าเกลืออย่างอื่นเลี้ยงอย่างอื่นก็ยังเลี้ยงอยู่อ่าอันนี้คือคนนี่คือเพื่อนมนุษย์เบิ่งแย่งมันสิโตนสารมันนะครับ ลูกได้เนาะ เดี๋ยวรอรถก่อน เอาถือเอาน้ำยามีกินเนาะ
นี่
ฮะ
นี่ยาฆ่าเชื้อครับ ยาอะไรยา
ไปสู่หม่องสู่บอล บอกให้เขาโรงพยาบาลก็ว่าเขาหนีออกจากโรงพยาบาลตลอดเวลา ทายบางหนามันไกลๆพี่น้องมันได้เห็นหนาไกลๆนะ อืม มีหยังอยากจะบอกกับพี่น้องอยู่บ่ หืม นะตั้ม
อืม ไม่อยากไปไสแล้วไม่ไหว
สิสิหนีไปไสอีกวะที่นี่
บ่
ฮะสิหนีไปไสอีกวะ
บ่ครับ
ไปสิไปหนองคายสิไปกรุงเทพไปพระรามสองพระรามแปดของมึงอีกวะ
บ่ครับ
ฮะ
บ่
สิอยู่ไสไปที่นี่ต่อจากนี้
อยู่ทำไม
เออ สุดท้ายก็บ่มุมกู ไปทั่วโลก ก็บ่มุมกู กูก็บ่ถิ่มมึงดอกมึงน้องกูกูฮักมึง มึงอ่ะบ่ฟังความกูคันมึงฟังความกูร่างกายมึงเป็นแนวนี้ เออในเมื่อธรรมชาติมันสอนมึงให้ธรรมชาติลงโทษเอา อ่ะครับพี่น้องครับกะเดี๋ยวผมขออยากจัดแจงเตรียมอ่ารถเตรียมล่าผ้าน้องมันกลับสู่ทงหน้าผมเดี๋ยวผมให้ไปนอนอยู่ทงหน้าผมนะครับเป็นยังไงกะผมก็สิเบิ่งแย่งเอา เลี้ยงอย่างอื่นผมก็เลี้ยงอยู่ซอยคนผู้อื่นผมก็ซอยอยู่นี่ก็ถือว่าเป็นน้องคนหนึ่งที่เคยฮักเคยอยู่ร่วมกันมาก็บ่ถิ่มมัน นะครับก็ค่อย ติดตามครับว่ามันสิเป็นยังไงเอาลาไปก่อนครับสวัสดีครับ